ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในเรื่องของ การถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่ง เป็นการนำความรู้นะครับที่เป็นความรู้ภูมิปัญญานะครับในการที่จะไป ใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งวันนี้นะครับนะก็อีกเช่นเคยครับก็เป็นสื่อที่เราจัดทำขึ้นนะครับ โดยสำนักวิทยาบริการนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรานะครับ ร่วมกับ สาขาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้นะครับประกอบนะการเรียนการสอนในรายวิชาสหวิทยาการการพัฒนาสังคมเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในส่วนของคณะบริหารศาสตร์แล้วก็วิชาชีววิทยาของเห็ดนะครับซึ่งก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่มีการเรียนการสอนในคณะวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งตัวผมเองก็มีโอกาสนะครับไปช่วยกับท่านอาจารย์ดร.ชลิดาปุกหุตนะครับ ทีนี้ในส่วนของ วันนี้เนี่ยที่เราจะมาคุยกันนะครับนะก็คือในเรื่องของการปลูกป่าปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตร นะครับนะโอ้โหดู แล้วก็ฟังชื่อแล้วเหมือนกับหนังจีนจังเลยเนาะบางคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ในปลูกป่าปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตรมันหมายความว่าอย่างไรนะครับซึ่งนะครับต้อง เรียนอย่างนี้ครับว่าชื่อตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือท่านอาจารย์ดีพร้อมชัยวงศ์เกียรตินะครับเป็นผู้ตั้งให้นะครับว่า เป็นการปลูกป่าร่วมนะครับกับการปลูกเห็ดนะครับทำไมถึงบอกว่าเห็ดเจ็ดชั่วโคตรก็เนื่องจากว่าถ้านะครับสมมุติว่าเราปลูกนะเห็ดนะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเห็ดพวกเห็ดรากไม้ นะครับนะซึ่งเห็ดพวกนี้เนี่ยนะ ก็คือเห็ดพื้นบ้านเรานี่แหละถ้าสมมติว่าไปอยู่กับต้นไม้แล้วเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตของเขา นะครับตลอดชีวิตของต้นไม้ถ้าสมมุติว่าเราไปปลูกเห็ดร่วมกับต้นยางนา ต้นยางนาเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าอายุเฉลี่ยถึง700ปี นะครับนะ700ปีนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ราชินีแห่งต้นไม้นะครับนะแล้วก็เป็นไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ ถ้านะเราใส่เชื้อเห็ดเข้าไปในต้นยางนา เห็ดก็จะอยู่กับต้นยางนาได้ถึง700 ปีนะครับถ้า เราชาวกินเห็ดเนี่ยหรือว่าชาวเพาะเห็ดเนี่ยนะ กินเห็ดเป็นประจำก็จะมีอายุยืนนะครับนะอาจารย์ดีเพาะบอกว่าเรากินเห็ดแล้วมีอายุยืนถึง100 ปีนะครับนะฉะนั้นคนมีอายุ100 ปีเนี่ยนะครับนะถึงนะ ตายแล้วเกิดใหม่ถึง7 ครั้งหรือเราปลูกแล้วก็ตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนโหลนหล่อนแหลนเนี่ยนะครับ7 ชั่วคนนะครับนะ ต้นยางนาถึงจะตาย พอต้นยางนาตายแล้วเห็ดมันถึงจะตายไปด้วยนะครับฉะนั้น อาจารย์ก็เลยเรียกว่าเห็ด7ชั่วโคตรนะครับนะอันนี้เป็น ก็คือปลูกครั้งเดียวแล้วก็กินไปตลอด7ชั่วคนนะครับทีนี้ เห็ด7ชั่วโคตรได้แก่อะไรบ้างล่ะนะครับก็เป็นเห็ดพื้นบ้านเรานี่แหละครับนะก็คือเห็ดนะ เผาะ นะครับนะเห็ดผึ้งเห็ดละโงกนะครับนะหรือที่อยู่บน โต๊ะเราเนี่ยนะครับก็คือเห็ดเผาะนะครับหรือทางภาคเหนือเรียกว่าเห็ดถอบนะครับนะเห็ดตะไคร่ นะครับหรือภาษาอีสานเรียกว่าบางบ้านก็บอกเห็ดเข่าไข่นะครับนะ หรือนะครับเห็ดแดงนะครับเห็ดก่อเห็ดน้ำหมากเห็ดพวกนี้แหละครับ ซึ่งเป็นเห็ด7ชั่วโคตรได้ทั้งหมดนะครับทีนี้ วิธีการล่ะนะครับเอ๊ะมันเพาะได้จริงหรือ นะครับจากงานวิจัยของเรานะครับจากที่เครือข่ายเราไปทำนะครับอันนี้กล้ารับรองนะครับว่าทำได้แล้วก็ทำได้จริงแล้วก็มีรายได้ถึงไร่ละ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับอันนี้สำหรับ เครือข่ายที่สุรินทร์นะครับของคุณอดุลดีอ้อมที่ทำการศึกษาเอาไว้นะครับ ทีนี้ เห็ดพวกนี้เนี่ย ทำไมมันถึงไม่สามารถที่จะเอาไปใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็เหมือนนางฟ้านางรมได้ จริงๆแล้วนะครับ เห็ดเนี่ยมันมีการดำรงชีพเนี่ยอยู่3แบบนะครับเราต้องเข้าใจ แต่พวกนี้เป็นเห็ดที่ดำรงชีพ ที่อาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมี2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นพืชนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าพวกเห็ด น้ำหมากเห็ดแดงเห็ดกอเห็ด ตะไคร้พวกนี้นะครับเห็ดเผาะพวกนี้ อาศัยอยู่กับพืชแล้วเห็ดอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่กับสัตว์ก็คือเห็ดปลวกนะครับซึ่งเห็ดพวกนี้เราสามารถเพาะได้ทั้งหมดนะครับนะซึ่งในกระบวนการทั้งสองนี้นะก็ใช้หลักการเดียวกันทั้งเห็ดปลวกแล้วก็เห็ดละโงกเห็ดเผาะ ทีนี้ถ้าเราจะเพาะเห็ดพวกนี้เนี่ยนะครับ จากงานศึกษาของผมนะครับนะโดยที่เราใส่เชื้อเห็ดนะละโงกเห็ดเผาะเห็ดผึ้งเห็ดไข่เนี่ยร่วมกับต้นยางนานะครับนะนอกจากเราจะได้กินเห็ดแล้วยังทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอันนี้คือถ้าเราวัดแบบนักสถิตินะครับนะ ทำให้ต้นยางนะเจริญเติบโตได้ดีแล้วในส่วนของคนที่เอาไปทำกับต้นยางพารา นะครับโดยใส่เชื้อเห็ดผึ้งเข้าไปเนี่ยก็พบว่า ต้นยางพาราเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าที่ไม่ใส่เชื้อเห็ดและในขณะเดียวกันพวกที่เปิดกลีบแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะทำให้ ระยะของการเปิดกลีบเนี่ยมากขึ้นกว่าคนที่ไม่ใส่เชื้อเห็ด บางคนอาจจะมีคำถามว่าอ่ะแล้วทำไมนะครับซึ่งนะในข้อมูลทางวิชาการเนี่ยเราก็พบว่านะครับเชื้อเห็ดพวกนี้ นะครับที่เราเรียกว่าไมคอไรซานะครับก็คือเห็ดรากไม้เนี่ยมันจะไปเกาะอยู่ที่บริเวณปลายรากของต้นไม้นะครับก็จะมีทั้งอยู่ที่อยู่ภายในแล้วก็อยู่ที่ภายนอกนะครับซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยนะเกิดเห็ดนะครับทั้งสองส่วนนี้ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะครับเกาะอยู่อย่างไรก็คือเขาไปเกาะแล้วเขาได้อาหารจากไหนก็คือได้อาหารจากกระบวนการ สังเคราะห์แสงของต้นไม้นะครับต้นไม้ก็จะส่งไปส่วนต่างๆของกิ่งก้านสาขารวมทั้งส่งไปที่รากด้วยนะครับแล้วเห็ดพวกนี้ก็จะได้กินอาหารนะครับจากนะต้นพืช แล้วต้นพืชเนี่ยนะก็จะได้ สารอาหารที่เห็ดเนี่ยมีกระบวนการนะครับนะสร้างอาหารแล้วก็ปลดปล่อยเนี่ย ของเสียเนี่ยออกมา แล้วต้นไม้นะครับก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วในขณะเดียวกัน เชื้อเห็ดพวกนี้ก็จะเก็บสะสมความชื้นเอาไว้ นะครับ เก็บสะสมเอาไว้บริเวณ รากพืชนะครับฉะนั้นจึงทำให้ต้นไม้เนี่ยเหี่ยวเฉา ช้าลงกว่า พวกที่ไม่มีเชื้อเห็ดนะครับฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ ทำไมคนที่กรีดยางได้เปิดกรีดได้นานกว่าคนอื่นก็เนื่องจากว่าความชื้นที่เห็ดสะสมเอาไว้นะครับในดินและทำไมต้นไม้ถึงโตเร็วกว่าที่ไม่ใส่เชื้อเห็ดก็ด้วยเหตุนี้แหละครับเขาอยู่กันอย่างเป็นพี่เป็นน้องนะอย่างเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันหรือนะครับภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าอยู่กันแบบ symbiosis นะครับอันนี้เขาอยู่ด้วยกันจึงทำให้ต้นไม้โตเร็วให้ผลผลิตที่ดีนะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะมันดีอย่างนี้เราสามารถที่มาเพาะได้ไหมนะครับจากการศึกษาของเราตลอดระยะเวลา10 ปีที่เราทำมาเนี่ยก็พบว่า เห็ดพวกนี้สามารถที่จะเพาะได้ เพาะได้อย่างไรนะครับถ้าเราจะเพาะเนี่ยมีวิธีการเพาะเนี่ยอยู่4วิธีนะครับก็คือเราสามารถที่เอาเชื้อเนี่ยมา4วิธีอันแรก นะครับก็คือการที่เรานำในส่วนของเชื้อดินนะครับ เชื้อดินคือยังไงก็คือเราสามารถที่จะไปเอาดินบริเวณที่มันเคยเกิดเห็ดเนี่ยนะครับมานะ ก็คือดินบริเวณนั้นก็จะได้ในส่วนของสปอร์ของเห็ดที่มันร่วงลงมานะครับได้ในส่วนของรากพืชที่มี เชื้อเห็ดอยู่นะครับอันนี้เราสามารถที่จะใช้เชื้อดินได้อันที่2ก็คือใช้ในส่วนของสปอร์นะครับสปอร์ก็เปรียบเสมือนกับหน่วยเมล็ดพันธุ์นะก็คือหน่วยสืบพันธุ์ของพืชนั่นเองนะครับถ้าเป็นพืชก็คือเป็นเมล็ดถ้าเห็ดเขาเรียกว่าเป็นสปอร์นะครับยกตัวอย่างว่าเห็ดเพาะเนี่ยนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราดอกเห็ดแก่ๆมานะครับแล้วเราเขย่าดูนะครับเขย่าดูเนี่ยก็คือมันแก่แล้วนะครับมันก็จะมีเสียงนะครับนะแล้วแกะออกมาดูนะครับเราก็จะเห็นสปอร์ของเห็ดเพาะนะครับนะ ก็คืออยู่ภายในแบบนี้นะครับแล้วก็แกะดูนะครับก็จะมีสีดำหรือสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เอาส่วนนี้แหละครับมาใช้ในการเพาะหรือ นะครับ ถ้าเป็นดอกเห็ดแก่ๆนะครับอันนี้อย่างเห็ดไข่เนี่ยนะเป็นกลุ่มของรัสซูล่าอีกพวกหนึ่งนะครับซึ่งก็บริเวณครีบเขาเนี่ยก็จะมีสปอร์อยู่นะครับเราสามารถที่จะเอาสปอร์ส่วนนี้มาใช้นะครับอันนี้เป็นวิธีการที่2วิธีการที่3นะครับ ก็คือเอาส่วนของเส้นใย นะครับในส่วนของเส้นใยนี้ก็เหมือนกับการปลูกเลี้ยงนะครับพวกเห็ดนางฟ้านางลมก็หมายความว่าคือเราเอาเนื้อเยื่อเจริญนะครับของดอกเห็ดเนี่ยนะครับบริเวณใต้หมวกดอกเนี่ยนะครับเราฉีกออกนะครับเราฉีกออกแล้วก็ นะสะกิดเอาในส่วนของเนื้อเยื่อเจริญตรงนี้นะครับนะถามว่าที่อื่นได้ไหมได้แต่ที่นี่เนี่ยจากที่เราศึกษาแล้วเราพบว่าบริเวณเนื้อเยื่อเจริญตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่มีความเหมาะสมต่อการที่จะนำไปใช้ในการขยายพันธุ์นะครับเพราะเป็นเนื้อเยื่อเจริญที่ดีนะครับแล้วเราก็ไปเลี้ยงในอาหารวุ้นนะครับซึ่งเขาเรียกว่าอาหารวุ้น PDA นะครับแต่เห็ดพื้นบ้านเนี่ยนะจะต้องนะเขาต้องการพวกวิตามิน B1 เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็พวกฟอสเฟตเนี่ยมากขึ้นฉะนั้นเราก็ต้องเติมวิตามิน B1 10 กรัมต่อน้ำ1ลิตรนะครับนะแล้วก็เติมภูไม้ซัลเฟตซึ่งเป็นพวกซัลเฟตเนี่ยนะครับนะ30 กรัมต่อน้ำ1ลิตรนะครับก็เลี้ยงเชื้อเห็ดพวกนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ขยายพันธุ์โดยเอาไปเลี้ยงในเมล็ดข้าวฟ่างนะครับแล้วก็เอาเมล็ดข้าวฟ่างเนี่ยไปขยายต่ออันนี้ถ้าเป็นเกษตรกรอาจจะทำยากนะครับนะจะทำยากเพราะว่าต้องใช้ห้องปฏิบัติการในการทำถามว่าที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรามีไหมก็คือมีนะครับท่านสามารถที่จะทำได้ แต่ผมจะบอกวิธีนะครับก็คือวิธีที่4เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับนะพี่น้องเกษตรกรทุกคนสามารถทำได้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของนักศึกษาสาขาเศรษฐกิจพอเพียงเราก็เรียนรู้พวกนี้แล้วก็สามารถที่จะไปถ่ายทอดต่อได้นะครับ วิธีการก็คือเราเอาทุกส่วนของดอกเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเส้นใยไม่ว่าจะเป็นสปอร์นะครับ เอามาแล้วก็เอามาขยำกับน้ำนะครับแต่ถ้าจะให้ได้คุณภาพที่ดีนะครับเราก็จะเอามาปั่น นะครับนะเราก็จะเอามาปั่นนะครับแล้วก็ละลายกับน้ำแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะสาธิตวิธีที่ง่ายแล้วก็ เราสามารถที่จะไปทำได้นะครับถามว่าถ้าจะทำวิธีนี้เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับนะแน่นอนนะครับเพื่อที่เราจะปั่นให้ได้ปริมาณของเชื้อเห็ดที่มากขึ้นเราก็จะมีเครื่องปั่นนะครับนะมีเครื่องปั่นนะครับเพื่อที่จะก็คือเครื่องปั่นน้ำผลไม้ธรรมดานี่แหละนะครับเพื่อที่จะปั่นให้เส้นใยของเห็ดในส่วนของสปอร์เนี่ยนะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับนะทำไมถึงต้องเป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าถ้าสมมติเราเอาดอกเห็ดเนี่ยนะครับไปวางเลยนะครับมันจะทำให้เห็ดเนี่ยเน่า นะครับเพราะอะไรเพราะเห็ดเนี่ยมันมีโปรตีนสูงนะครับแล้วก็จะเขาเรียกว่าภาษา ทางวิชาการเขาเรียกว่า autolysis ก็คือเขาจะ ย่อยสลายตัวเองนะครับแล้วเน่ามันก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับนะฉะนั้นถ้าเราเอาขยำแล้วก็ไปละลายกับน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าทำในปริมาณที่เยอะก็มีเครื่องปั่นนะครับปั่นน้ำผลไม้นะครับนะแล้วก็มีนะดอกเห็ดนะถามว่าดอกเห็ดที่ดีก็คือควรเป็นดอกเห็ดที่แก่ๆนะครับนะก็คือดอกเห็ดแก่นะเนื่องจากว่าเราจะได้ทั้งสปอร์ด้วยในส่วนของเส้นใยด้วยนะครับนะ เราจะมีเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปได้เยอะกว่านะครับนะมีเครื่องปั่นนะครับมีดอกเห็ดแล้วก็มีน้ำนะน้ำเพื่อที่จะเป็นตัวเจือจางน้ำเนี่ยก็สำคัญนะครับว่าน้ำต้องไม่มีคลอรีน นะครับนะแล้วก็ไม่มีฆ่าเชื้อใดๆก็คือเป็นน้ำที่สะอาดเราดื่มได้ปกตินี่แหละนะครับถ้าเป็นน้ำที่มีคลอรีนเนี่ยเนื่องจากว่าเห็ดนะเขาต้องการสภาพความเป็นกรดเล็กน้อยนะครับถ้าสมมติว่าเอาน้ำที่มีคลอรีนเนี่ยนะครับนะมาใส่ก็จะทำให้เห็ดเนี่ยเชื้อเห็ดนี่อ่อนประสิทธิภาพหรือเชื้อเห็ดอาจจะตายได้นะครับนะฉะนั้นน้ำที่เราเอามานะครับ ก็มีนะมีบัวรดน้ำนะครับนะมีบัวรดน้ำนะครับเอาไว้ทำอะไรนะบัวรดน้ำเราก็สำหรับที่จะเอาเชื้อเห็ดที่เราปั่นแล้วเนี่ยนะครับไปราดที่ ต้นกล้านะครับหรือไปราดในแปลงที่ เราจะปลูกเลี้ยงนะครับนะ นอกจากบัวรดน้ำแล้วเนี่ยนะครับเรานะ บอกว่าเห็ดเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยมันต้องมีต้นไม้ นะครับนะต้องมีต้นไม้ทีนี้ต้นอะไรล่ะมันดีนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าต้นที่สามารถนะ เกาะเห็ดได้ดีหรือว่าเกิดเห็ดได้ดีก็คือต้นยางนา นะครับต้นยางนาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น host ที่ดีสำหรับเชื้อเห็ดพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดน้ำหมากนะครับเห็ดผึ้งนะพวกนี้เนี่ยเกาะได้ดีแล้วนอกจากยางนาเรามีอย่างอื่นไหมบางคนบอกว่าโอ๊ยปลูกยางนาแล้วตัดยากนะครับนะไม่อยากจะตัดนะครับเพราะตัดแล้วเดี๋ยวบอกว่าผิดกฎหมายก็เอาต้นไม้ตระกูลเดียวกันนี่แหละครับนะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าต้นไม้พวกที่ลูกไม้หล่นไกลต้นเนาะ ลูกไม้หล่นไกลต้นก็ได้แก่ต้นอะไรล่ะครับ ก็ต้น ชาติ นะ ต้นชาติต้นสะแบงนะครับต้นพยอม นะครับนะต้นกระบากนะครับไม้พวกนี้มันจะมีปีกใช่ไหมครับเวลามันตกลงมาแล้วมันก็จะ